อัปเดตราคาทองคำของโลกของไทยก่อนนะครับ เพราะวันนี้ติดจรวดแบบสุดๆเลยครับ แล้วก็สามารถทุบสถิติทำสถิติสูงสุดใหม่ในประวัติศาสตร์ได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่ง แล้วเป็นการปรับเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงมาก เมื่อเทียบกับสถิติของเดิมแล้วก็ขึ้นอย่างไวเลยนะครับ บรรดาเป้าหมายที่นักวิเคราะห์เคยให้เอาไว้เนี่ยตัวเลขนี้จริงๆควรจะเห็นประมาณปลายปีหรือไม่ก็ปีหน้าสุดท้ายเห็นเลยเมษายน 68 นั่นก็คือราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ทะลุ 3,300 เหรียญครับ หูไม่ฝาดตาไม่ฝาดคุณผู้ชมครับ ตัวเลขนี้จริงๆ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานในการทะลุด้วยหลังจากเมื่อช่วงเช้าสามารถเบรกจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ของเดิมขึ้นมาได้คือ 3,245 เหรียญ แล้วเดินหน้าบวกขึ้นไปต่ออีก 60 70 80 เหรียญ แล้วล่าสุดก่อนเข้ารายการมาเลยครับ สถิติใหม่ของราคาทองคำตลาดโลก Gold Spot ที่ทำเอาไว้ก่อนเข้ารายการเมื่อสักครู่นี้ ไปแตะอยู่ที่ 3,317 เหรียญนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวจับตาดูต่อไปให้ดีๆครับ แนวต้านที่นักวิเคราะห์บอก 3,350 3,400 3,500 มันจะมาไหม หรือมันจะพักก่อนบ้างไหม เพราะต้องยอมรับเลยว่าทองคำตลาดโลก Gold Spot ช่วงที่ผ่านมา คือย่อน้อยมากครับ แทบไม่มีพักเหนื่อยเลยครับ แม้ว่าจะมีช่วงที่เราหยุดวันสงกรานต์ไปเนี่ย ทองคำตลาดโลก Gold Spot มีบางช่วงหลุด 3,200 ลงมา แต่ปรากฏหลุดมาไม่ได้ลึกเลยครับ หลุดมาเพียงแค่ 3,194 แล้วก็พลิกกลับมายืนอยู่เหนือ 3,200 แล้วจากนั้นก็ขึ้นต่อเนื่องจนสร้างสถิติใหม่อย่างที่เห็นในวันนี้ เพราะทองคำของไทยก็หวือหวาสุดๆเหมือนกัน แล้วก็มาเจอเข้ากับแนวต้านสำคัญแนวหนึ่งที่นักวิเคราะห์เคยบอกเอาไว้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมาไวกว่าคาดอีกครับ วันนี้ทองคำของไทยได้สร้างสถิติใหม่ในประวัติศาสตร์ ทองคำแท่งขายออกบาทละ 52,000 บาทครับ ย้ำอีกทีนะครับ หูไม่ฝาดเช่นเดียวกัน ทองคำแท่งของไทยวันนี้สร้างสถิติใหม่ ราคาขายออกไปแตะอยู่ที่ 52,000 บาทครับ โดยปรับเพิ่มขึ้นมาจากราคาเมื่อวานนี้เนี่ยถึง 800 บาทด้วยกันนะครับ แล้วจากนั้นย่อเล็กน้อยเท่านั้น ตอนนี้ทองคำแท่งขายออกอยู่ที่บาทละ 51,950 บาท คือทองคำของไทยก็ปรับเพิ่มขึ้นตามทองโลกนั่นแหละ แม้ด้านหนึ่งเงินบาทจะแข็งค่าอย่างมากเลยนะครับ แต่กดทองไทยไม่ลงฮะ เพราะว่าทองโลกขึ้นแรงเหลือเกิน